สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cryptowolves วันนี้จะพามารู้จักกับ Saber นะครับ เป็นแพลตฟอร์ม DeFi Cross-Chain Stablecoin แพลตฟอร์มแรกของ Solana Network ผู้ใช้งาน Solana นะครับ สามารถมา swap เหรียญนะครับ Stablecoin หรือว่า Peg Asset นะครับ เป็นเหรียญที่อ้างอิงมูลค่ามาจาก Network อื่น แล้วก็สามารถมาทำฟาร์มบนแพลตฟอร์มนี้นะครับ โดยผลตอบแทนปัจจุบันนะครับที่ฝาก Stablecoin เนี่ยสูงถึงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆ เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลพร้อมๆกัน ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้จัดทำเพื่อแนะนำการลงทุนหรือว่าเชิญชวนซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างใด เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลที่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์เพื่อนๆนะครับ ยังไงลองศึกษาทำความเข้าใจและตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับ
ก่อนเข้าเรื่องนะครับแอดมินมีกลุ่มมาแนะนำเป็นกลุ่ม Bitcoin Signal Free เป็นกลุ่มที่แจกสัญญาณซื้อขายจากการวิเคราะห์กราฟและข่าวสารรายวัน บอกจุดราคาที่เหมาะสมในการเข้าซื้อและขายทำกำไรทั้งตลาด Spot และ Futures รวมถึงอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Bitcoin เน้นย้ำนะครับว่าต้องรีบเข้านะครับ เพราะตอนนี้ยังฟรีอยู่ สามารถมาจอยกลุ่มโดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปนะครับ
Saber เป็นแพลตฟอร์มแรกบน Solana Network นะครับที่สามารถเทรด Peg Asset นะครับหรือว่าทรัพย์สินอ้างอิงได้นะครับ ซึ่ง Peg Asset เนี่ยก็คืออย่างเช่น Bitcoin นะครับที่อยู่บน Solana Network นะครับก็จะอ้างอิงจาก Bitcoin ที่อยู่บน Omni Network นะครับหรือว่าเหรียญ W Luna นะครับก็เป็น Luna บน Solana Network ที่อ้างอิงตาม Luna บน Terra Network เป็นต้นนะครับ ผู้ใช้งานเนี่ยก็สามารถมาเทรดเหรียญต่างๆได้นะครับ รวมไปถึงสามารถนำคู่เหรียญมาฝากเพื่อรับผลตอบแทนได้นะครับ ภารกิจของ Saber เนี่ยก็คือเชื่อมต่อนะครับทรัพย์สินดิจิทัลต่างๆนะครับระหว่าง network เข้าด้วยกันนะครับ อย่างที่ทราบกันดีว่าหากเราจะทำการฟาร์มนะครับ บี เอ็น บี Cake เนี่ยก็ต้องทำบน Binance Smart Chain ก็แยก network ไปนะครับ หรือว่าจะทำบน Ethereum Uni เนี่ยหรือว่า Sushi Swap นะครับก็ต้องอยู่บน อี อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ ก็จะแยกกันนะครับการทำธุรกรรมต่างๆ แต่ด้วยเทคโนโลยีนะครับและความเร็วและความมีประสิทธิภาพของ Solana Network เนี่ยก็จะเป็นบล็อกเชนในอุดมคตินะครับที่จะเข้ามาทำให้โลกของการเงินดิจิทัลเนี่ยไร้พรมแดนนะครับและสามารถกระจายอำนาจได้อย่างสมบูรณ์ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ข้อดีของแพลตฟอร์มนี้นะครับก็คือด้วยความที่เป็น stable coin swap นะครับก็จะมีค่า slippage นะครับหรือว่าค่าความคลาดเคลื่อนของราคาในการเทรดเนี่ยต่ำมากๆนะครับทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถลดต้นทุนในส่วนนี้ได้นะครับ ก็สามารถแลกเปลี่ยนเหรียญได้อย่างมีเสถียรภาพนะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มนี้เนี่ยออกแบบ เอ เอ็ม เอ็ม นะครับหรือว่า Automate Market Maker นะครับตามโมเดลของ Curve Finance บน Ethereum นะครับก็พิสูจน์แล้วว่า Curve เนี่ยมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็นำมาพัฒนาต่อยอด ไอเดียสำหรับแอดมินเนี่ยก็คือเมื่อราคาอย่างเหรียญ SOL ของ Solana เนี่ยขึ้นมานะครับ หรือว่ามีความผันผวนสูงเนี่ยเราอาจจะพักเป็น stable coin นะครับนำ stable coin นี้เนี่ยไปจับคู่เพื่อไปฟาร์มบน Saber นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูวิธีการฟาร์มบน Saber กันนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ Launch App นะครับ ก็จะมาที่หน้านี้ ในปัจจุบันนะครับ ผมมีเหรียญ ยู เอส ดี ซี นะครับ อยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญนะครับ ก็จะเลือกคู่ฟาร์มนะครับ ฟาร์มก็จะมีทั้ง ยู เอส ดี ที จับคู่ ยู เอส ดี ซี นะครับ หรือว่าจะดูคู่อื่นนะครับ ก็จะเป็น Lab บี ที ซี กับ Ren บี ที ซี นะครับ ก็ได้ เอ พี วาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครที่มี บี ที ซี อยู่นะครับ หรือว่ามีเหรียญอื่นๆเนี่ย สามารถมาเลือกจับคู่ได้นะครับ แต่ว่ายังไงเนี่ยก็ต้องดูเรื่อง impermanent loss นะครับ ผมจะไม่ขอพูดถึงในคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปหาในช่อง YouTube ดูนะครับ มีคนอธิบายไว้ได้ดีหลายคลิปนะครับ ก็จริงๆอย่างอย่าง ยู เอส ที ยู เอส ดี ที นะครับ จับคู่กับ เอ พี ยู เอส ดี ที นะครับ ก็มีผลตอบแทนสูงถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยวันนี้เนี่ยผมจะจับคู่เป็น ยู เอส ดี ซี กับ ยู เอส ที นะครับ ซึ่งผมฝากเอาไว้แล้วนะครับ Reward เนี่ยก็จะเป็นเหรียญ Saber นะครับ มูลค่าปัจจุบันเนี่ยอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสามสาม ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ในปัจจุบันนะครับ Pool ก็มี ที วี แอล นะครับ หรือว่า Total Value Lock เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อย ล้านนะครับ ถ้าเทียบกับแพลตฟอร์มอื่นเนี่ยก็ถือว่าสูงทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น ยู เอส ที กับ ยู เอส ดี ซี นะครับ ปัจจุบันมีคนฝากอยู่ทั้งสิ้น หนึ่งร้อย ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ กด Deposit นะครับ ตอนนี้ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนั้นผมก็จะทำการฝาก ยู เอส ดี ซี นะครับ ทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด เหรียญนะครับ กดจำนวนนะครับ แล้วก็กด Deposit นะครับ ตอนนี้ผมต่อกับ Ledger เอาไว้นะครับ ก็จะได้รับเหรียญ เอส แอล พี ทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญนะครับ กด Confirm Deposit เดี๋ยวผมจะขออนุญาตกด Confirm ใน Ledger Nano อีกครั้งนะครับ กด Approve เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าทำธุรกรรมเร็วมากนะครับ จากนั้นก็ทำการฟาร์มนะครับ จริงๆสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ ฟาร์ม เอส บี อาร์ นะครับ ตอนนี้ผม stake ไว้แล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ก็จะ stake เพิ่มนะครับ ก็กดจำนวนไปนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด จากนั้นกด Deposit นะครับ เรียบร้อยนะครับ ปัจจุบันนะครับ ยอดรวมผมก็ฝากไว้ทั้งสิ้น สองพันเก้าร้อยสี่สิบสอง Saber แอล พี นะครับ ผลตอบแทนต่อวันก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดเก้า Saber ต่อวันนะครับ คิดคร่าวๆเนี่ยก็ประมาณวันละ สอง ดอลลาร์นะครับ สองถึงสาม ดอลลาร์ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นผลตอบแทนที่ค่อนข้างพอใจนะครับ ในช่วงที่ตลาดผันผวนนะครับ หรือว่าราคาเหรียญเนี่ยขึ้นมาถึงจุดที่ผมพอใจแล้วเนี่ย ผมก็จะขายบางส่วนนะครับ แล้วก็นำมาฝากที่ Saber นะครับ เป็นการลดความเสี่ยงของพอร์ตผมไปด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไป และสามารถเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มไลฟ์แชทแล้วก็ Telegram กลุ่มหมาป่าล่าคริปโตผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างสำหรับใครที่ยังไม่มี Account ของ Binance นะครับสามารถกดสมัครลิงก์ด้านล่างรับส่วนลดค่าธรรมเนียมรวมกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ